ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอน ปาฏิหาริย์กระท่อมลอยฟ้าหลวงปู่สวง
หลังจากที่เราฝ่าดงอ้อยมาแล้วนะครับฝ่าดงอ้อยมาแล้วแล้วก็มาสุดทางที่ตรงนี้ก็เป็นทางที่ว่าจะเอารถจอดเพื่อจะกลับรถได้แล้วต่อไปก็จะเป็นการเดินเท้าครับ
เราจะรู้กันว่าหลวงปู่สวงเป็นพระภิกษุที่ไม่มีวัดจำพรรษา ชอบอยู่ตามกระท่อมปลายนาของชาวบ้าน แต่ก่อนที่จะมาอาศัยอยู่ตามกระท่อมของชาวบ้านนั้น มีใครเคยรู้บ้างไหม ว่าก่อนที่หลวงปู่สวงจะมาอยู่ที่กระท่อมปลายนาของชาวบ้านนั้นหลวงปู่ท่านเคยอยู่ที่ไหนมาก่อน กว่าที่หลวงปู่จะมาอยู่ตามกระท่อมปลายนาของชาวบ้านให้พวกเราได้เข้าไปกราบนั้น หลวงปู่จะธุดงค์อยู่ตามป่าตามถ้ำ ตามกระท่อมในป่ามาก่อน ในคลิปนี้ทางช่อง จึงจะพาทุกท่านย้อนรอยไปดูที่จำวัดของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินว่ามีที่ใดกันบ้าง และแต่ละที่เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับที่แรก ที่ทีมงานจะพาทุกท่านไปดูนั้น พวกเราต้องเดินเท้าเข้าไป เชื่อไหมครับว่าการเดินเท้าเข้าไปนั้น หลวงปู่ ที่นำทางพวกเราไป พาพวกเราหลงทาง ทั้งๆที่ท่านเองก็เคยมาก่อนหน้านี้ไม่นานนัก ทำให้ทุกคนนึกคำที่ว่า ใครที่จะไปกราบหลวงปู่จะต้องหลงทางมาตลอด จนกระทั่งครั้งนี้ก็เป็นเช่นนั้น ในที่สุดพวกเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางที่สำคัญ จนได้พบเจอกับภาพที่สุดแสนจะอัศจรรย์ใจ ที่ทีมงานเราถึงกับต้องตกตะลึง กับสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า นั่นคือกระท่อม ที่ตั้งอยู่บนโขดหินอันใหญ่มหึมา และสูงตระการตา ตั้งอยู่ท่ามกลางป่า แล้วกระท่อมเนี่ยขึ้นไปอยู่บนนั้นได้อย่างไร แค่ลำพังเอาตัวขึ้นไปก็ลำบากแล้ว แต่นี่ กลับมีกระท่อมที่สร้างอยู่บนโขดหินที่ใหญ่ขนาดนั้นได้ คำถามที่ยังหาคำตอบไม่ได้นั่นก็คือ สร้างขึ้นได้อย่างไร และใครเป็นคนสร้าง แต่สำหรับตัวผม ผมเชื่อว่า กระท่อมหลังนี้เกิดขึ้นจากปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน และหลวงปู่น่าจะคิดว่า ตรงนี้เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมอย่างสงบ ไม่มีใครมารบกวนท่านได้ เพราะว่าการที่จะขึ้นไปนั้น ลำบากไม่ใช่น้อย แถมยังอยู่ในป่า ซึ่งกระท่อมแห่งนี้ ยังมีอยู่จนถึงทุกวันนี้ หากท่านใดอยากจะไปชมปาฏิหาริย์กระท่อมหลวงปู่สวงหลังนี้ ก็สามารถแวะไปได้ที่วัดหัวเขื่อนจังหวัดศรีสะเกษ หากท่านใดได้ไปแล้ว อย่าลืมมาเล่าถึงความอัศจรรย์ และความคิดเห็นให้ฟังกันบ้างนะครับ จากกระท่อมบนโขดหินที่ใหญ่มหึมาและสูงตระหง่าน เราไปกันต่อที่ลานหินกว้างใหญ่ ซึ่งจากคำบอกเล่าว่า ในตอนกลางคืน เมื่อแสงจันทร์ส่องลงมากระทบกับพื้นหินกว้างแห่งนี้ จะเกิดแสงระยิบระยับไปทั่วทั้งลานหิน เปรียบดังเป็นลานหินที่ประดับด้วยเพชร เมื่อต้องแสงจันทร์ จะส่งประกายแสงระยิบระยับสวยงามมาก ลานหินพลานเพชรแห่งนี้ เป็นสถานที่หนึ่ง ที่หลวงปู่สวงได้เคยธุดงค์มาพักอยู่ที่นี่เป็นเดือน และ ในภาพยังมีเสาที่หลวงปู่ใช้ปักกลด ที่หลงเหลือเอาไว้ให้พวกเราได้เห็น และใกล้ๆกันนั้นก็จะมีแอ่งน้ำ ที่หลวงปู่ชอบใช้ลงไปนั่งแช่น้ำเป็นเวลานานๆ จึงได้ขนานนามว่า จากกุชชี่ของหลวงปู่สวง พลานเพชรแห่งนี้อยู่บนภูเขาสูง เป็นลานหินที่กว้างใหญ่ เต็มไปด้วยต้นไม้เล็กใหญ่มากมาย แต่ก็แฝงไปด้วยความสงบและอาถรรพ์ การเดินทางของทีมงาน เพื่อจะได้นำเอาภาพมาให้ทุกท่านได้รับชม บางครั้งก็เสี่ยงต่ออุบัติเหตุ เหมือนดังครั้งนี้ ที่ต้องปีนบันไดไม้ที่เราไม่สามารถจะเดาได้เลยว่าจะสามารถทนทานรับน้ำหนักได้ครบทุกคนหรือไม่ อีกทั้งยังเป็นโขดหินที่สูงชัน จะต้องใช้กำลังส่งอย่างมากเพื่อให้ตัวขึ้นไปได้ อีกทั้งยังต้องข้ามช่องว่างระหว่างรอยแยกของภูเขา ที่ใช้เพียงไม้กระดานแผ่นเดียวพาดเพื่อให้ทีมงานข้ามผ่าน ซึ่งไม่ได้มีการทดสอบมาก่อนว่าไม้กระดานแผ่นนั้นจะแข็งแรงพอที่จะให้ทีมงานก้าวผ่านไปหมดทุกคน อีกทั้งถ้าหากว่าทีมงานท่านใดก้าวพลาดบนไม้กระดานแผ่นนั้นนั่นหมายถึงชีวิต นี่เอง ที่ทำให้หลวงปู่ชอบที่จะแวะมาพักที่นี่อยู่หลายครั้ง ซึ่งนอกจากลานหินที่กว้างแล้ว เมื่อเราเดินลัดเลาะต่อไปอีก ผ่านต้นไม้น้อยใหญ่ แถมด้วยเถาวัลย์ที่คอยจะพันแข้งพันขาเราในระหว่างที่เราก้าวย่าง เหมือนกับเป็นการสอนให้เตือนสติเราทุกคนว่า ทุกย่างก้าว จะต้องพึงระวัง พอเดินไปได้สักพักหนึ่ง เราก็ได้พบกับถ้ำ ถ้าหากว่ามองจากภายนอก ก็จะดูเป็นถ้ำเล็กๆที่จะต้องค่อยๆคลานเข้าไป แต่เมื่อคลานผ่านพ้นทางเข้าไปถึงภายในถ้ำ จะพบกับเป็นห้องโถง ที่บรรจุคนได้ประมาณสิบคนได้ ความรู้สึกที่แรกที่เข้าไปถึงก็คือ ความเงียบ อากาศภายในเย็นชื้น เพราะว่าตรงพื้นถ้ำ จะมีสายน้ำเล็กๆไหลซึมผ่านมาตามผนัง บางจุดจะหยดเป็นระยะ ในอดีตถ้ำนี้หลวงปู่สวงเคยมานั่งปฏิบัติธรรมด้วย ถ้ำนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าไปได้ เพราะถ้ำนี้ จะมีผู้ที่คอยปกป้องรักษาอยู่ ซึ่งเป็นความโชคดีของทางช่องที่ในครั้งนั้น ได้รับความเมตตาของหลวงพ่อรูปหนึ่ง ท่านช่วยนำทางเข้าไปชมภายในถ้ำแห่งนี้ ซึ่งการเดินทางจนมาถึงถ้ำนี้ ไม่ได้สะดวกสบาย ทีมงานจะต้องเดินผ่านป่า และยังต้องปีนป่ายโขดหินขึ้นไปถึงสองช่วงด้วยกัน แต่ทุกคนก็ไม่มีใครย่อท้อ พร้อมที่จะลุย เพื่อจะได้พบกับสถานที่ที่หลวงปู่เคยมาปฏิบัติธรรมในอดีต และได้เก็บภาพมาให้ทุกท่านได้รับชม นับว่าเป็นความปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้มาพบกับสถานที่ ที่หลวงปู่สวงเคยมาปฏิบัติธรรม และยังมีอีกถ้ำหนึ่ง ซึ่งถ้ำนี้หลวงปู่ก็เคยมาปฏิบัติธรรม อยู่ห่างจากกระท่อมบนโขดหินไม่มากนัก ถ้ำนี้ต่างจากถ้ำอื่น ตรงที่ไม่ได้อยู่บนเขา แต่เป็นถ้ำที่อยู่ลึกลงไปจากพื้นดิน ภายในถ้ำมองดูเข้าไปแล้วไม่สูงมากนัก แต่กว้างพอสมควร และยังสามารถเดินไปตามลำธาร จนทะลุออกไปอีกทางหนึ่งได้ สำหรับถ้ำแห่งนี้ทางทีมงานได้เข้าไปได้เพียงแค่ปากถ้ำเท่านั้น ไม่สามารถจะเดินทะลุไปอีกด้านหนึ่งได้ เนื่องจากภายใน จะมีผู้ที่พิทักษ์รักษาถ้ำ คอยคุ้มครอง ไม่ให้ผู้คนลุกล้ำเข้าไป สังเกตได้จากปากถ้ำ เราจะพบกับร่องรอยของการขุดค้นหาสมบัติมากมาย ปากถ้ำ จะเต็มไปด้วยเปลือกหอย ซึ่งนั่นก็แสดงว่า ตรงนี้ครั้งหนึ่ง เคยเป็นทะเลมาก่อน เพราะในอดีตนั้นถ้ำนี้เคยเต็มไปด้วยสมบัติ และได้มีผู้ลุกล้ำเข้าไปด้วยความโลภเพื่อหวังจะเอาสมบัติออกมา แต่ทุกคนก็ต้องพบกับจุดจบก่อนที่จะนำสมบัติออกมาจากถ้ำได้ นี่เป็นเรื่องราวบางส่วนของการออกธุดงค์ในป่าของหลวงปู่สวง ที่ทางช่องได้เดินทางไปถ่ายทำจากสถานที่จริง ในคลิปหน้า ทางช่องจะพาทุกท่านไปดูกระท่อมต่างๆที่หลวงปู่ชอบไปพำนักอยู่บ่อยครั้ง หลังจากที่ท่านออกจากธุดงค์ในป่า และเข้ามาอยู่ในประเทศไทย จวบจนกระทั่งหลวงปู่สวงละสังขาร อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ